เป็นความทะลึ่งของตัวเอง ที่ดันอดทนไม่ได้ ไม่รู้จักเก็บอารมณ์ ไม่รู้จักเก็บความรู้สึก อดทนไม่ได้ทนไม่ได้ที่ผู้บริหารบ้านเมือง ที่ผมอยู่เนี่ย ทำตัวอย่างนี้ ดันอดทนไม่ได้ต้องพาตัวเองมาอยู่ร่วมกับผู้ชุมนุม ที่เขาขับไล่เป็นหมูเป็นหมา เป็นความแสของผมเอง แต่ยังไงก็ตามผมก็จะมาครับ หลายๆคนที่เจอกันนะครับถามว่าเป็นนักแสดงอยู่ในวงการบันเทิง มาปรากฏตัวอย่างนี้ ไม่กลัว ไม่อายไม่กลัวเลยว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้น ผมตอบว่า ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมเป็นประชาชนคนหนึ่ง ไอ้คนที่มันทำผิดมันโกงบ้านโกงเมืองมันยังไม่กลัวเลยผมจะต้องไปกลัวอะไร ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ พี่น้องครับ หลายหลายคนถามไปเหมือนกันว่าจะมีคนในวงการบันเทิง ตามกันมาบ้างไหม ผมตอบว่า เรื่องนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นปัจเจกครับ แล้วแต่แต่ละคนมีความจำเป็นมีเหตุจำเป็นมีมูลเหตุที่ต่างกัน บางคน ยังไม่พร้อมที่จะมาไม่เป็นไรสักวันหนึ่งเขาจะมาเอง และวันนี้นะครับ ผมดีใจในฐานะที่ผมเป็นคนในวงการบันเทิง ผมดีใจที่ไม่ใช่ผมคนเดียวที่มาที่นี่ ก่อนหน้านี้มี พี่ดีดอกมะดัน วันนี้มีมากกว่าผมมีน้องชายผม และยังมี อยู่ข้างหลังอีกเยอะครับมีทั้งนางเอก มากกว่าหนึ่งคนด้วยผู้จัดละครพิธีกรนางแบบ ผมขอสงวนที่จะไม่ประกาศชื่อนะครับเราให้เกียรติกันและกันแต่ผมเชื่อว่าการที่พวกเขามาอยู่ตรงนี้ ทันทีที่เดินออกไปพ่อแม่พี่น้องก็จะเห็นเองว่าเขาเป็นใครตรงนั้นก็เป็นการเปิดเผยจุดยืนอย่างชัดเจนแล้วครับ พวกเรามีเจตนารมณ์เช่นเดียวกับพ่อแม่พี่น้องเราไม่คิดที่จะใช้เวทีนี้มาแสดงตัวเพื่อชื่อเสียงแต่อย่างใดเรามาเพราะเรามีใจเหมือนพ่อแม่พี่น้องทุกคนใช่ไหมพงษ์พัฒน์
ครับ ไม่ได้มาร้องเพลง อะไรนะ <laughs> ผมเองวันนี้นะครับจริงๆแล้ว ดูทีวีอยู่บ้านตลอด สาเหตุที่มาที่นี่ในวันนี้ก็เพราะว่าเมื่อเช้าไปเลือกตั้งมา แล้วผมก็คงคิดว่าผมคงเป็นเครื่องมือของรัฐบาลในการประชาสัมพันธ์ การเลือกตั้งแน่ๆเพราะมีคนถ่ายรูปผมในเขต ผมก็เลยต้องมาที่นี่เพื่อประกาศให้รับรู้ว่าผมกาช่องไหนครับ
กาช่องไหน
ไม่บอก ช่องล่างขวาสุด หลายคนสงสัยครับว่าเป็นนักแสดงอย่างที่พี่ตั้วพูดนะครับ แล้วมาอยู่ที่นี่ มาแสดงความคิดเห็น จะโดนอะไรไหม ไม่รู้ครับ แต่ผมเชื่ออย่างเดียวว่าประเทศนี้คือประเทศประชาธิปไตย ประเทศที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยคือประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพในการพูดคิดและแสดงความคิดเห็น ถ้าเป็นประชาธิปไตยจริง ผมอยู่แต่ถ้าไม่ใช่พรุ่งนี้ตกงานไม่เป็นไรครับ
พวกเราคุยกันนะครับในหมู่บรรดา นักแสดงที่ทำงานด้วยกันเราคุยกันว่า เมื่อไรเราตกงานเรามีทางแก้ครับ เราจะกินข้าวกันให้น้อยลง ง่ายมากง่ายมากแล้วก็สู้ต่อไป พ่อแม่พี่น้องยังอยู่ตรงนี้อยู่แล้วทำไมเราจะมาไม่ได้ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ ถ้าหากว่าทักษิณยังคงอยู่อย่างนี้ต่อไปอีกไม่นานครับ จะไม่มีกองถ่ายใดๆมีนักแสดงอีกเลย เพราะพวกเราจะมาอดหลับอดนอนอยู่ที่นี่ จะไม่มีละครไม่มีภาพบันเทิงให้ดูอีกต่อไปเลย นอกจากผลงานของบริษัท อะไรนะ บริษัทอะไรนะมีอยู่บริษัทหนึ่ง ก็ให้มันทำไป จริงๆก็ต้องขอบคุณนายกของเรานะครับที่นายกยังดันทุรังอยู่ก็ทำให้เรามีโอกาสมาเจอพ่อแม่พี่น้องในบรรยากาศอย่างนี้นะครับ เราทนไม่ได้ครับที่ผู้บริหารประเทศจะเป็นคนที่ไร้จริยธรรมไร้ความชอบธรรมและโกงกินบ้านเมืองอย่างนี้ เชื่อผมเถอะครับ เอาละครับ สี่เหลี่ยมเขามีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านไอ้หน้าเหลี่ยมชอบจริงๆร้องได้แค่นี้ฮะ ทักษิณ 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 ข้างหลังครับทักษิณ ข้างหน้าทักษิณ สรัญยูพงษ์พัฒน์ออกไป ถ้าอยากรู้ว่าคนในวงการบันเทิงมีใครบ้างมากันกี่คนนะครับมาเรียบๆเคียงๆตัวนี้มองเข้ามาครับเขาเปิดเผยตัวเพียงแต่เขาขอสงวนท่าทีไว้นิดนึงครับไปดูนะครับสวยๆหล่อๆเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวตอนเลิกเดินออกไปก็เจอกัน
อายครับอาย
นะครับ
อายครับหนึ่งในนั้นก็เมียผมละครับ
เอาละครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ของพวกเราทุกคนนะครับเราจะอยู่ร่วมกันจนถึงวันที่เราได้รับชัยชนะนะครับ ข้างหลังผมวงแมลงสาบรออยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ฝากไว้นิดนึงนะครับผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเคยเล่นไพ่ แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนโกงไพ่ ผมเองในเวลาเล่นไพ่ดัมมี่กับเพื่อนแล้วผมโกงอ่ะเพื่อนมันด่าผมว่าไอ้เหี้ยออฟ แล้วคนโกงประเทศชาติควรจะเรียกมันว่าอะไรดีครับ
สุภาพ
ขอบคุณครับ
สุภาพหน่อยสุภาพหน่อย ต่อไปนี้เวลาเราใครทำอะไรผิดทำโกงเราสุภาพเราเรียกไอ้แมวก็พอฮะ แค่นี้ก็ทนไม่ได้แล้วนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านครับกับวงดนตรีในค่ำคืนนี้ครับ